สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับการเปลี่ยนท้ายสั้นนะครับก็วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนเป็นตัวท้ายสั้นแม่เหล็กนะครับจากแบรนด์ Ronin นะ กับรุ่น Z เก้าร้อย นะครับก็เปลี่ยนกันได้ง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวผมมาติดตั้งให้ดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ อ่าสำหรับการยึดตัวท้ายสั้นนะครับเราก็จะยึดกับสองรูด้านนี้นะครับสองรูหลังนี้นะครับ แล้วก็สำหรับตัวท้ายสั้นแม่เหล็กเนี่ยเขาก็จะมีไฟสองป้ายทะเบียนมาให้ด้วยนะก็เดี๋ยวผมมาติดตั้งยึดน็อตให้ดูกันนะครับ สำหรับตัวท้ายแม่เหล็กนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะจากแบรนด์ Buffalo Wing นะครับอย่างที่ผมบอกก็จะมีตัวไฟสองป้ายให้นะครับแล้วก็ขายึดไฟเลี้ยวนะ ก็สำหรับตัวนี้จะเป็นสายของไฟสองป้ายทะเบียนนะนะผมก็ สอดเข้าไปก่อนเลยนะครับกับรูด้านท้ายนะ ก็ สำหรับน็อตยึดนะครับ ในชุดเขาก็จะมีน็อตยึดมาให้นะก็สำหรับตัวนี้ผมแนะนำว่าเราใช้เป็นบูทรองด้วยก็ได้นะครับถ้าเกิดเราหาบูทรองไม่ได้เนี่ยเราใช้เป็นตัวน็อตตัวเมียรองก็ได้นะเดี๋ยวผมใส่รองไว้ให้ดูนะครับ ประมาณหนึ่งข้อนะครับอ่าน็อตตัวเมีย อันนี้ผมจะใช้เป็นน็อตตัวเมียแทนนะเราหากันได้ง่ายๆนะครับเราไม่ต้องไปซื้อตัวบูทก็ได้นะ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะยึดกับสองรูด้านหลังนี้นะครับนะ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยเรายึดน็อตทิ้งไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ติดตั้งอีกตัวหนึ่งได้ง่ายๆนะ อันนี้ผมใส่ไว้ยังไม่ยึดแน่นนะครับผมใส่เพื่อประคองตัวท้ายไว้ก่อนนะ แล้วเราก็มายึดน็อตของอีกตัวหนึ่งกันนะครับสำหรับตัวนี้ผมก็ยึดน็อตไว้ทั้งหมดสองตัวแล้วนะก็เดี๋ยวผมมายึดแน่นกันอีกทีนึงนะครับ อันนี้ผมจะประคองด้านบนนะ ตัวท้ายเนี่ยเราไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะพับหรือกางออกเองนะเรายึดสองตัวเนี่ยมันก็อยู่แน่นเหมือนกันนะครับ ตัวท้ายนี้อย่างที่ผมบอกนะที่ผมไม่ขันแน่นเนี่ยเพราะว่าผมจะเอาไว้ปรับระดับของตัวท้ายอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ อ่านี่เราก็ยึดแน่นได้ทั้งสองข้างเลยนะครับหลังจากที่เราปรับเสร็จแล้วนะ อ่า นี่นะครับ ตอนเราติดตั้งเสร็จมันก็จะอยู่เป็นประมาณนี้นะ ก็อย่างตัวเนี้ยครับ ก็จะเป็นตัวขายึดไว้สำหรับใส่ตัวไฟเลี้ยวแต่งนะ เราสามารถใส่ไฟเลี้ยวแต่งได้กับทุกรุ่นเลยนะครับ อ่า ก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้เป็นท้ายแม่เหล็กนะ ของ Ronin เราก็สามารถพับเก็บได้นะครับ อ่ะ เวลาพับท้ายมันก็จะติดอยู่ประมาณนี้ครับ มันจะเรียบไปกับตัวรถเลยนะ อืม ครับ อันนี้นะผมก็กางออกมาให้ดูกันนะครับสำหรับตัวชิ้นงานเนาะ อ่า ก็อย่างที่บอกนะครับ เราติดตั้งยึดน็อตสองตัวนี้ก็อยู่แน่นหนาแล้วนะครับ แล้วก็แล้วแต่เลยนะครับ ว่าใครจะติดตั้งเป็นคู่หน้าตรงนี้ หรือว่าคู่หลังตรงนี้นะครับ อ่า เราสามารถติดตั้งได้ทั้งสองจุดเลยนะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมมาติดตั้งตัวท้ายแม่เหล็กกับแบรนด์ Ronin ของรุ่น Z เก้าร้อย นะครับ อ่า ผมก็ติดตั้งให้ดูเรียบร้อยแล้วนะ เราสามารถทำกันเองได้ที่บ้านเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปนะครับ ใครที่อยากให้ผมติดตั้งกับรถรุ่นไหนอีก หรือว่าติดตั้งอุปกรณ์ชิ้นไหนอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาติดตั้งให้ดูกันเพิ่มนะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของทางร้านกันด้วยนะครับ